กราบสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sound Channel นะครับ ในวันนี้เราอยู่กับเกม Fate Order แล้วก็รายการแนะนำ servant นะครับ servant ที่จะมามาแนะนำในวันนี้ก็คือตัวบูชเทียนหรือว่าน้องฟุยะจังนั่นเอง ฟุยะจังเนี่ยเป็นตัว servant class Assassin นะครับ ตัวเธอเป็นตัว servant ระดับ สี่ ดาวเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าฟุยะจังสามารถทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยเราต้องมาทำความรู้จักกับ skill กันก่อน skill แรกของตัวฟูยะจังเนี่ยเป็น skill ที่ลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับ เริ่มต้นที่ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ตัว cooldown จัดว่าไม่นานก็คือสตาร์ทเริ่มต้นที่ เจ็ด turn เมื่อจนเต็มจะกลายเป็น ห้า turn เนาะ แต่ว่าข้อเสียของตัว skill นี้ก็คือมันเป็น skill เป้าเดี่ยว แถมความรุนแรงก็ไม่ค่อยแรงด้วยนะ แต่ว่าตัว skill นี้มันก็มีการอัปเกรดเช่นเดียวกัน ซึ่งหลังจากการอัปเกรดแล้วมันก็จะเป็นดังนี้ ตัวผลลดพลังป้องกันเนี่ยมันสตาร์ทเริ่มต้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อเลเวลจนกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่เลเวลสิบ นอกจากนั้นยังมอบสถานะ buff ไอ้ buff block ก็คือต้านทานการ buff ของศัตรูเป็นระยะเวลา สาม turn ซึ่งผลนี้อยู่หนึ่งครั้งนะ ถ้าศัตรูใช้ buff ไปแล้ว ผลนี้มันจะหายไป แต่ว่ามันแลกกับการที่ศัตรู buff ไม่ได้ แล้วก็ยังมีผลสุดท้ายก็คือจะทำให้เป้าหมายติดสถานะไหม้เนาะ ซึ่งมันอันนี้มัน combo กับตัว ซี อี Honey Lake ซึ่งจะทำให้โจมตีศัตรูที่ติดไหม้ได้รุนแรงขึ้นเนาะ แต่ว่าโดยรวมแล้วตัวเธอก็ตรงส่วนนี้มันเป็นแค่ส่วนเสริมไป ถ้าเกิดเราอยากได้ให้ตัวเธอเน้นการโจมตีศัตรูที่ติดไหม้เนี่ย เราจำเป็นต้องใส่ ซี ซี เพิ่มเนาะ ซี ซี พวกทำให้ศัตรูติดไหม้เนี่ย ซึ่งตอนนี้มันก็มีค่อนข้างเยอะแล้ว มาถึง skill ที่สองนะครับ skill นี้เป็น skill ประจำพวกจักรพรรดิทั้งหลายแหละก็คือ Imperial Privilege Rank B เนาะ ตัว skill เนี่ยมันมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้เกิด สองอย่างก็คือจะเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เพิ่มพลังป้องกันเนาะ อัตราการเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยสตาร์ทเริ่มต้นที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ไปสูงสุด สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะ ส่วนพลังป้องกันก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็มันเพิ่มเท่าเดียวเท่ากันเลย cooldown ค่อนข้างรวดเร็ว เพราะว่ามันเริ่มต้นที่ เจ็ด turn เมื่ออัพเต็มๆจะกลายเป็น ห้า turn นะครับ ส่วนผลในการ heal เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยเนาะ เพราะว่ามันสตาร์ทเริ่มต้นที่ แปดร้อย ไปสูงสุดถึง สองพันแปดร้อย ที่เลเวลสิบเนาะ ถามว่าตัว skill นี้มันดีไหมมันดี แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมีมันมีโอกาสที่จะไม่ติดด้วยเนาะ มาถึงตัว skill สุดท้าย skill นี้เป็นตัว charisma นะครับ ตัวนี้มันเป็น charisma ที่เพิ่มพลังโจมตีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าเราอัพเต็ม แล้วก็ยังเพิ่ม Quick Guard ให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย แต่ช้าก่อน ถ้าจะเอามาอัพตัวเธอน่ะจำเป็นต้องมีตัวน้องฟุยะจังถึง สองตัวเลยนะ เพราะว่าตัวการ buff ตัว Quick Guard เนี่ย มันไม่ให้กับตัวเธอ โอเค แล้วเรามาดูตัว cooldown ของ skill กันบ้าง มาสตาร์ทเริ่มต้นที่ เจ็ด turn เมื่ออัพจนเต็มจะกลายเป็น ห้า turn เนาะ ซึ่งเราสังเกตแล้วว่าตัวเธอเนี่ยเป็นตัว servant ที่มีการใช้ cooldown ที่ค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ตัวโฮกุกันบ้าง โฮกุของ FuyaChan เนี่ยเป็นโฮกุเป้าเดียว damage คือ หนึ่งพันสองร้อย ถึง สองพัน นะครับ เป็นโฮกุที่จะมอบสถานะพิษให้กับศัตรูที่เป็นเป้าหมาย แล้วก็จะเพิ่ม damage critical ให้กับตัวเธอเอง ซึ่งเป็นระยะเวลา สาม turn เลยนะ ถามว่ามันแรงไหม มันค่อนข้างแรงมาก แต่ว่าข้อเสียก็คือตัวการเพิ่ม damage cri เนี่ย เราจำเป็นต้องมีพวกตัวสนับสนุนเรื่อง critical ให้กับตัว FuyaChan ค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ โอเค ตัวโฮกุเองก็ยังมีการอัปเกรดนะครับ หลังจากการอัปเกรดแล้ว damage ตัวโฮกุจะรุนแรงขึ้น และนอกจากนั้นก็ยังทำให้ buff ของศัตรูที่ buff อยู่บนตัวศัตรูเนี่ยมันหายไปนะครับ การล้าง buff เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงเนาะ โดยเฉพาะตัวศัตรูที่มันมีผลในการมีโล่อมตะต่างๆนานา หรือว่าเพิ่มพลังป้องกันเยอะๆเนี่ยสามารถล้างได้หมดเลย แต่ว่ามันเกิดขึ้นหลังจากการคำนวณ damage เพราะฉะนั้นอย่าได้คิดว่ามันจะทำ damage ได้ในตอนนั้นเลยนะครับ โอเค มาพูดถึงตัวผลอื่นๆ ผลอื่นๆยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดพิษที่ทำให้เสียเลือด หนึ่งพัน หน่วยทุกๆ turn เป็นระยะเวลา สาม turn แล้วก็เพิ่ม damage critical ก็ยังเท่าเดิมเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนอื่น FuyaChan เนี่ยจะมี skill ประจำคลาสเพียง skill เดียวก็คือตัว skill ประจำคลาสตัว Assassin นะครับ ซึ่งเพิ่มอัตราการได้รับดาวอีกเล็กน้อย ส่วนการพูดถึงตัว Advanced Skill เนาะ skill ที่สำคัญที่สุดของ FuyaChan เนี่ยจะคือก็คือ skill สอง แล้วก็ตัว skill สามเองก็เป็น skill ที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าตัวเธอสามารถโจมตี class Berserker ได้รุนแรงอยู่แล้ว การเพิ่ม damage กับ Berserker อีก มันทำให้การจัดการศัตรูที่เป็น Berserker ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเค แล้วตัว skill หนึ่งของ Advanced Skill สำคัญไหมอืม ค่อนข้าง ค่อนข้างธรรมดาเนาะ ที่สำคัญจะคือ สอง กับ สาม มากกว่า โอเค แล้วเรามาดูหน้าการ์ดกันบ้างเลยนะครับ แม้ว่า FuyaChan จะเป็นตัว Assassin แต่ว่าตัวหน้าการ์ดของเธอจะเป็น Quick สอง Art หนึ่ง แล้วก็ Buster สอง เนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรูปแบบการใช้งานแล้วก็การจัดทีมกันเลยนะครับ รูปแบบการใช้งานที่ผมใช้ปัจจุบันจะเป็นรูปแบบการใช้งานด้วยโฮกุนะครับ เพราะฉะนั้น ซี อี ที่เพิ่ม damage โฮกุได้ดีที่สุดก็คือตัวจอกดำเนาะ ตัวนี้มีความสามารถในการเพิ่มตัว damage โฮกุให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และกับข้อเสียที่เสียเลือด ห้าร้อย ทุกๆ turn ซึ่งถ้ามันมาหักล้างกับตัว Imperial Privilege เนี่ย มันยังไงซะเราก็ได้กำไรอยู่แล้วเนาะ ถัดมาถ้าเป็นใบอื่นมีใบไหนบ้าง จริงๆมันมีหลายใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สามนักตกปลา ใบนี้มันจะเพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Card ความแรงโฮกุ แล้วก็ critical เนาะ หรือจะเป็นใบอื่น เช่น Someday in Summer ใบนี้เป็นใบที่มีเกรดเริ่มต้นให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ แล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Card ให้ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage โฮกุให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อ่า โอเค ในการเล่นตัวเกี่ยวกับโฮกุก็ประมาณนี้เนาะ หรือถ้าเกิดเราอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพเฉพาะ Quick Card ไปเลยก็ยังมีใบทำใบเก่าๆที่น่าสนใจอยู่เนาะ ก็คือ Imaginary Allow ใบนี้บวกประสิทธิภาพ Quick Card ให้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ จะเป็นรองก็แค่จอกดำเท่านั้นเอง โอเค มาดูการเซตทีมนะครับ ตัวFuyaChan เนี่ยเป็นตัวสแวนสาย quick เพราะฉะนั้นตัวที่สำคัญที่สุดจะเป็นสกาดี้นะครับ ตัวสกาดี้เป็นตัวที่เพิ่มประสิทธิภาพของ Quick Card ได้ดีมากโดยเฉพาะ skill หนึ่ง นอกจากนั้น skill หนึ่งก็ยังเพิ่ม damage critical ให้อีกด้วย มาถึง skill ต่อมา skill ต่อมาเนี่ยเป็น skill ลดพลังป้องกันเนาะ การลดพลังป้องกันของสกาดี้เป็นการลดพลังป้องกันทั้งปาร์ตี้นะครับ เพราะงั้นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมาก และนอกจากนั้นยังลดโอกาสการเกิด critical ให้อีกด้วย มาถึงอันสุดท้ายสำคัญที่สุดเลยนะ คือตัว skill charge gauge มันทำให้ตัวสแวนที่ได้รับการ charge gauge สามารถใช้โฮกุได้รุนแรง เอ้ย รวดเร็วขึ้น ซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเนาะ กรณีที่เราไม่มีเราสามารถใช้ตัว support ที่ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์อย่างตัวอ่ามิยุได้เนาะ ซึ่งมิยุเนี่ยหลักๆจะอยู่ที่ตัวโฮกุเลย โดยตัวโฮกุของมิยุจะเป็นโฮกุที่เพิ่มเกรดให้ทั้งทีมให้ดาวด้วย แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีผล heal ให้อีกด้วย อ่า ทีนี้ เนื่องจากผมไม่มีสกาดี้สองตัว เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมจะเอาตัวของแคสเตเลียมาแทนเนาะ ซึ่งหลักๆของแคสเตเลียก็จะเอามา charge gauge แล้วก็ skill สามเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้หรอก เพราะว่ามันเป็น skill ที่เพิ่มประสิทธิภาพของ Art Card เนาะ ซึ่งตัวของFuyaChan เป็น servant สาย quick โอเค เดี๋ยวผมจะเซตตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะใช้ชุดเปลี่ยนตัว
みんな、ついてきて。
อ่า อย่างแรกเลยที่เราจะทำก็คือการชาร์จเกจเนาะ
やだな。白兵戦、行きます。
ข้อดีของตัวมิยุมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการ buff ชาร์จเกจของตัวมิยุเนี่ย
負けるわけにはいかない。
มันมีผลเพิ่มโอกาสความสำเร็จของการ buff ด้วยนะครับ ซึ่งมันใช้กับตัว skill สองของ FuyaChan ได้เนาะ อ่า เดี๋ยวจะ buff ให้ดูเลย
手をかけさせるの。
เห็นไหมว่าโอกาสติดมันจะสูงขึ้น
パワーアップというやつじゃ。
อ่าฮะ เห็นไหมว่าตัวคาริสมาของเธอเนี่ย มันเพิ่ม quick card ให้ทั้งทีมนะครับ ยกเว้นตัวเธอเนี่ยแหละ นี่คือข้อเสียของตัว buff อันนี้เนาะ โอเค แล้วเดี๋ยวโจมตีเลย
には食いよ。ゆっけー。そうだ。
โอ้โห
負けるわけにはいかない。やだな。負けないぞ。やります。えい。
อ่า โจมตี
ここで、まっすぐ。
อ่า เต็มพอดีเลย ก็
それがあなたの望みなら。運命ですから。
โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้โฮกุเลยนะ
星に願いを。どうかあなたの思いが届きますように。それはいつか来る兆しの星。誰に呼ばれるまでもなく、あなたは星をかざすでしょう。アラウンドカリバーン。
อ่า แล้วก็โฮกุ ตัวโฮกุของตัว อ่า ของ FuyaChan เนี่ย มันจะไม่ได้มีผลเพิ่มพลังโจมตีจากการที่ overcharge อะไรนะครับ แต่มันจะมีผลในการเพิ่ม damage critical ซึ่งมันเป็น buff ที่อยู่สามเธอเลยนะ แต่ว่าต้องมีดาวให้กับตัวเธอเนาะโอเค Art Card
捉えました。
Buster แล้วก็ Quick Card เนาะ
切り伏せる。
ข้อดีของมิยุก็คือเติม เอช พี แล้วก็เกจได้ตลอดเวลาเนาะ อันนี้เป็นข้อดีของตัวเธอจริงเลย อ่ะ เดี๋ยวลดพลังป้องกันให้ดู
しておるのじゃ。
เท่านี้ศัตรูตัวเนี้ยเขาจะ buff ไม่ได้แล้ว ถ้าเกิดเขา buff ข้างหน้าเขาจะ buff ไม่ติดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราตีอีกตัวหนึ่ง
捉えました。最短、最速で。
泣いても遅い。
切り伏せる。
ゆっけー。こら。
อ่า เกียร์เต็มแล้ว เห็นไหม เขาจะ buff ไม่ติดละ อันนี้มันเป็นอะไรที่ดีนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นตัวศัตรูที่เลือดเหลือครึ่งแล้วมันชอบใช้ตัวพวก อ่า skill หลบเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากเลยเนาะ โอเค
それがあなたの望みなら。
罪は刑の執行じゃ。
星に願いを。どうかあなたの思いが届きますように。
喜べ。痛いか？
อ่าฮะ
こら。
このこの程度。
こら。
อืม อันนี้ใช้สด ใช้ตัวหกหกสดๆไปเลยแล้วกันเนาะ
前へ出ます。最短、最速で。
お仕置きタイム。
切り伏せる。
喜んでばかりもおられまいが、そなたは幸運じゃぞ。拷問拷問また拷問じゃ。
โอเค damage จะอยู่ที่ประมาณแสนแปดเนาะ อ่าฮะ ทีนี้ skill สองเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ buff ตัวของ
負けるわけにはいかない。
มิยูเนี่ย มันจะติดยากมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืม buff ก่อนเนาะ
手をかけさせるな。
เห็นไหมว่ามันติดอยู่ แล้วก็
期待しておるのじゃな。
戦いですか。
บัฟเข้าไป
やだな。戦いですか。
อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเลย แล้วก็จัดหนักด้วยสกาดี้เลยเนาะ
どれにしようかな。
きルーン。
อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่า damage มันอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ ของผมเนี่ยตัวโฮกุมันเป็นโฮกุหนึ่ง เพราะฉะนั้น damage มันจะน้อยหน่อย
お仕置きタイム。
捉えました。
命令とな。
憎むべきはそなたならず、そなたの中の罪。
อ่า damage คือ
とって味わうぞ。
สี่แสนเจ็ดนะจ๊ะ
インクル
ซึ่งถ้าถามว่า damage แรงไหม มันก็ค่อนข้างแรงมากเลยเนาะ ทีนี้เรามี buff ทีแล้ว แล้วก็มีดาวแล้วด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามันออกหน้าของFuyaChanเนี่ย ต่อยทีหน้าหงายเลยเนาะ อ่า
負けるわけにはいかない。
ซัดเลยจ้ะ
罪よ悔いよ。
それがあなたの望みなら。
刑の執行よけ
เห็นไหม ความแรงคีสูงมากเลย
地に瞬く願いの光。
จริงๆเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันไม่ได้สะดวกในการใช้งานสักเท่าไหร่เนาะ
星に願いを。
よけ。
私たちの望む未来、その願いの果てを見るまで、歩みは止めない。
โอเค สำหรับการแนะนำตัวเซอร์แวนตัวบูเช็คเทียนก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะติดตามการแนะนำตัวเซอร์แวนใหม่ๆก็แนะนำว่ากดติดตามตัว channel นี้ไว้ด้วยนะครับ เอาไว้พบกันในในคราวหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ